สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการจากทางสำนักหอสมุดเบญญาลัย มูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ซึ่งในวันนี้เราจะมาพูดถึงโปรแกรมจำลองระบบปฏิบัติการ Windows นะครับในเครื่อง Mac OS นะครับ นั่นก็คือโปรแกรม Parallel Desktop นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรม Utility Software นะครับที่มีความสามารถในการจำลอง Windows บนเครื่อง Mac นะครับหรือก็คือการลงระบบปฏิบัติการ Windows ในเครื่อง Mac นั่นเองนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันล่าสุดนี้ก็ได้มีการพัฒนาแล้วก็รองรับนะครับระบบปฏิบัติการของ Windows 11 ด้วยกันนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้งานทั้งระบบปฏิบัติการ Mac OS บวกกับตัว Windows ไปพร้อมๆกันได้เลย และก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับในการไป Reboot เพื่อจะสับเปลี่ยนระบบปฏิบัติการเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ ทีนี้เราลองมาดูคุณสมบัติแล้วก็ความสามารถของโปรแกรม Parallel Desktop อย่างละเอียดกันอีกครั้งกันนะครับ ผมจะไล่นะครับรายละเอียดต่างๆตามเป็นข้อๆเลยนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือการรองรับนะครับการติดตั้ง Windows นะครับ ก็จะเป็น Windows ใหม่ล่าสุดเนาะอย่างเป็นตัว 11 ที่เราใช้ติดตั้งกันล่าสุด หรืออาจจะใช้งานเป็นตัว Windows เก่าๆ อย่าง Windows 10 8.1 หรือแม้กระทั่ง Windows 7 นะครับ รวมไปทั้งอย่างพวก Linux ก็สามารถใช้งานได้เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการเพิ่มโปรแกรมของทาง Windows บน Touch Bar นะครับในตัวคีย์บอร์ดของเขานะฮะเพื่อให้สามารถสะดวกต่อการเรียกใช้งานนะครับ รวมทั้งการเชื่อมต่อนะครับอุปกรณ์ผ่านพอร์ต USB นะครับ USB-C Thunderbolt อุปกรณ์ Bluetooth ปากกา Stylus เครื่องพิมพ์เอกสารนะฮะแล้วก็สามารถเรียกใช้งานทั้งบนระบบ Mac แล้วก็ Windows ได้พร้อมๆกันเลย แล้วก็สามารถเลือกโหมดนะครับการทำงานระหว่างตัว Productivity นะครับ มีตัวเกม มีตัวดีไซน์งาน software Testing หรืองาน Development ต่างๆนะครับ เพื่อเรียกการจัดการนะครับในการเซตระบบให้มีประสิทธิภาพเพียงพอกับการใช้งานโปรแกรมให้ได้หลายรูปแบบนั่นเองนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการรันโปรแกรมนะฮะหนักๆนะฮะที่เรามักใช้กันอย่างตัวอย่างเช่น ก็จะเป็นพวกของตระกูล Adobe นะครับ เช่น Photoshop Illustrator หรือว่าพวก Premiere Pro นะครับ รวมทั้งอย่างโปรแกรม Visual Studio นะฮะ ซึ่งก็สามารถทำงานได้อย่างราบรื่นแน่นอนนะครับในตัว Parallel Desktop อีกทั้งเรายังสามารถเรียกใช้โปรแกรมบนระบบ Windows ได้โดยตรงจากตัว Mac Docs นั่นเอง หรือกระทั่งนะครับสามารถเปิดไฟล์เอกสารตัวอย่างเช่นโปรแกรม Word Excel PowerPoint นะครับผ่านโปรแกรม Office บน Windows ได้โดยตรงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นความสามารถนะครับในการแปลงจากระบบ Windows นะครับที่ติดตั้งอยู่บน Bootcamp นั่นเอง ให้มาใช้งานผ่านระบบ Parallel ได้อย่างง่ายดายนะครับ รวมทั้งการยืดระยะเวลานะครับการใช้งานของแบตเตอรี่โน้ตบุ๊กของคุณ อีกทั้งยังรองรับนะครับฟีเจอร์ที่ค่อนข้างจะหลากหลาย เช่นการทำความสะอาด Drive นะครับ จับภาพหน้าจอ ดาวน์โหลดวิดีโอ แล้วก็ทำงานอื่นๆได้อีกมากมายในคลิกเดียวนะครับ ทีนี้ในส่วนของการเข้าใช้งาน Mac จากระยะไกลหรือจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่า Remote Access นะครับ จากอุปกรณ์ทั้ง iOS และก็ Android ก็สามารถใช้งานผ่านตัวเว็บเบราว์เซอร์ผ่านบริการของ Parallel Access ได้เลย อีกทั้งเขายังรองรับนะครับบริการการช่วยเหลือนะครับทางเทคนิคจากทางผู้พัฒนาโปรแกรม Parallel Desktop นะครับได้ในทุกวันทุกเวลาก็คือ 24 ชั่วโมง 7 วันนั่นเองนะครับ ผ่านทั้งทางโทรศัพท์ อีเมล แล้วก็ช่องทางทางสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ในโปรแกรมจำลอง Windows บนเครื่อง Mac อย่าง Parallel Desktop for Mac นั้นนะครับ ก็จะมีเวอร์ชันที่รองรับการทำงานกับชิป Intel นะฮะ แล้วก็ตัวชิปใหม่อย่างตัว M1 แล้วก็ M2 นั่นเองนะครับ และเขาจะมีโหมดนะครับ Travel Mode นะครับในการใช้ทรัพยากรของคอมพิวเตอร์ให้น้อยมากที่สุดนะครับ รวมถึง Network ของ Resource ด้วยกันนะครับทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่นั้นยาวนานขึ้นสูงสุดเขาเคลมไว้ที่ประมาณ 10%นะครับ ในส่วนขยายนะครับของตัว Mac OS หรือว่าตัว Native OS ก็สามารถแทนที่ในตัวของ kernel นะครับเพื่อระบบการใช้งานที่ง่ายขึ้นและทำงานได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่หยุดชะงักนั่นเอง อีกทั้งก็ยังมีฟีเจอร์นะครับอย่าง Focus Access นะครับซึ่งก็เทียบได้กับตัว Do Not Disturb นะครับในตัว Mac OS นะครับเพื่อเพิ่มประสบการณ์การใช้งานที่ปราศจากสิ่งรบกวนนะครับตัวอย่างเช่นข้อความ Pop up ต่างๆนะครับที่จะทำให้เราโฟกัสกับงานได้มากขึ้น ต่อมาจะเป็นการใช้งานของ Virtual Machine นะครับ ก็คือการถ่ายโอนไฟล์นะครับเพื่อการอัปโหลดที่ง่ายเร็ว โดยที่ ไม่ต้องใช้พื้นที่ในดิสก์ของคุณนะครับ และนี่ก็จะเป็น คุณสมบัตินะครับหลักๆนะครับของตัวโปรแกรม Parallel Desktop นะครับ ซึ่งก็ จะมีให้ใช้งานอยู่หลักๆ 3 เวอร์ชันนั่นเองนะครับ ก็สามารถเข้าไปดู ได้จากทางบริษัทผู้พัฒนานะครับในเว็บไซต์ของตัว Parallel Desktop นั่นเอง คร่าวๆนะครับเขาจะมีอยู่ 3 เวอร์ชันนะครับก็จะประกอบด้วยเป็นเวอร์ชันของตัว Home Edition เนาะเป็นตัวเริ่มต้นเนาะ แล้วก็เป็นตัวของ Pro Edition อันที่2นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือพิเศษสุดๆ ก็คือเป็นตัวของ Business Edition นะครับ ก็ จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโปรแกรม จำลอง Windows บนเครื่อง Mac นะครับที่ชื่อว่า Parallel Desktop ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่เสียสละเวลาเข้ามาดู คลิปสื่อความรู้ดีๆ ในช่องสำนักหอสมุดเบญญาลัยนะครับมูลนิธิธรรมิกชนเพื่อคนตาบอดในประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ